หนึ่งหัวหมูหนึ่งหูหมูครับนี่ครับ โอ้กำลังสุกร้อนๆเลย หนึ่งชิ้นหัวหมู นี่กับบรรยากาศทางบ้านครับนี่หลังจากฝนตกครับฝนตกลงมาก็ หยุดลงไปประมาณสักยี่สิบนาทีแหละครับนี่ นี่บรรยากาศยามหัวค่ำเนาะ ก็จะมีเสียงเขียดเนาะ เสียงเขียดหน่อยก็ร้องเลยเหมือนงำเนาะ ก็ฟังเพราะเพลินๆดีครับนี่ ตามแบบธรรมชาติบ้านๆชนบทเนาะบ้านนอกบ้านนาเนาะ นี่ครับฝนตกมาแล้วอากาศก็เย็น สดชื่นสดชื่นหายใจเต็มปอด โอ้โห เหลว อยู่ไหนก็บ่มีความสุขเหมือนอยู่บ้านเฮาธรรมชาติในชนบทเนาะครับผม ก่อนที่หาอยู่หากิน ยามค่ำยามแลงกินข้าวยามค่ำยามแลงเนาะนี่เนาะบรรยากาศก็สุนทรี สวยๆงามๆ เสียงเขียดร้องเพลงบรรเลงเพราะๆเลยครับ มาครับผมก่อนอื่นมาทำพริกเจียวพริกผงกันก่อนหัวหอมแดงก็ซอยเสร็จเรียบร้อยตูดใส่ไปเลย หัวหอมแดงหั่นซอยนี่เน้นเยอะๆกินหอมๆแก้หวัดพร้อมเด็ดช่วงที่ฝนตกบ่อยครับนี่มาใส่ตามไปด้วย พริกผง นี่ครับพริกผงพริก ป่นพริกผงนี่แหละ ใส่เลยหนึ่งกระบวย มักเผ็ดชอบเผ็ด สองกระบวย ตามไปด้วยพระเอกรสชาติความนัว ว้าเอาจักครึ่งกระบวยน้อยๆก็พอแล้วครับ เนี่ย ตามไปด้วย น้ำมะนาวเพิ่มความเปรี้ยว ใส่ลงไปเลยเจียวพริกผง อุ่นเด้ หน่วยใหญ่ๆน้ำเปรี้ยวๆเลยครับเนี่ย กำลังซุกๆพอดีล่นลงจากต้นข้างบ้านนะครับไปเก็บเอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับนี่ เฮ็ดกินง่ายๆตามนี้ตามชอบบุ้ย สุดยอดแบบบ้านๆครับ มาใส่ตามไปด้วยน้ำปลา เพิ่มความเค็ม จวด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 นี่พอได้ซาวเข่าพอได้จิ้มนัวๆเอาเท่านี้พอดีบ่ต้องเหลวเกินไปหรอกครับ นุ่นแล้วครับเสร็จเรียบร้อย พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับผม เนี่ย เจียวพริกผงใส่หัวหอมแดง จวดจวด ตามหิวตามชอบครับมื้อนี้ มาครับผมพ่อแม่พี่น้องมากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟกันก่อนกินจัดเต็มมื้อนี้ นี่มาเอาชิม ชิมนี่ก่อนเลย ชิมหูหมูนี่กระดูกอ่อนหูหมูนี่ ใส่พริกเจียวพริก ผงนี่พริกเจียวพริกผง ราดลงไปเลยพร้อมหอม หอมแดง คำใหญ่ๆจัดเต็มจวดจวดไหม นัวนัว เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยว กลิ่นหอมของหอมหัวแดงเนี่ย ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ น้ำจิ้มครับนี่น้ำจิ้มสามรส มีน้ำจิ้มสองอย่าง ตามชอบของเฮาเนาะ นี่ก็แจ่มครับมีสามรส เปรี้ยวเผ็ดหวาน สองรสชาติ แซ่บมาก กินต่อไป มา ผสมน้ำจิ้มสองรสชาติลงไปเลย ถูกปากถูกลิ้นแซ่บนัวถูกใจ ว้าว สุดยอดสุดยอด เอากรอบกรอบ นี่ครับ หูหมู มีกระดูกก้อนกรอบกรอบ จัดลงไปเลย ออเดิร์ฟออเดิร์ฟแซ่บๆ ถึงปากถึงใจ ถูกลิ้นมากๆแซ่บๆนัวๆครับมื้อนี้ ท่ามกลางเสียงฝนตก โอ้โหบรรยากาศบ้านนอกบ้านนา บ้านชนบท มีความสุขขนาดแซ่บอีหลีครับมื้อนี้